เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราว เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อ เปิดรายการได้บันทึกบนแผ่นศิลา
วันเพ็ญเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี มีแผ่นดินไหว มีน้ำผุดล้นขึ้นมา ในแหล่งน้ำทุกแห่งหน แสงสว่างห้าสี เจิดจ้าบนท้องฟ้า สุดสายตา น่าอัศจรรย์ กษัตริย์โจเจาแห่งแผ่นดินจีน เกรงว่าจะเกิดเพศภัย โหราพยากรณ์ว่า
มีบรมศาสดาบังเกิดขึ้นแล้วทางทิศตะวันตก อีกพันปีจะมีคำสอนของท่านเข้ามาในแผ่นดิน
เป็นวันประสูติ
เหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งในคืนวันเพ็ญ กษัตริย์โจเจ้ารับสั่งให้จารึกไว้บนแผ่นศิลา
เป็นวันตรัสรู้
แปดสิบปีต่อมา นับจากวันประสูติกษัตริย์โจมู่เห็นเหตุอัศจรรย์นั้นอีกในคืนวันเพ็ญ
เป็นวันปรินิพพาน
พันปีต่อมา จากวันประสูติ กษัตริย์ท่านมิงตีได้ฝันเห็นบุรุษร่างสีทองมีรัศมีร่างสีทองมีรัศมีอำมาตย์ผู้คงแก่เรียนได้กราบทูลว่าบุรุษนั้นคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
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 จึงได้ส่งคณะทูตพระมาขาวไปอัญเชิญพระพุทธศาสนา จากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีนนับจากนั้นมาพระพุทธศาสนา จึงประดิษฐานในแผ่นดินจีน
เรามาถึงวันที่เจ็ดกันแล้ว หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ สามห้าเจ็ด วันที่หนึ่งเดิน วันที่สามเจออสิตดาบส เป็นวันไหว้ ของอสิตดาบส กับ เจ้าชายพระราชบิดาและพระสกนิกร ข้าราชบริพาร พอวันที่ห้าก็ขนานนาม แล้วก็พยากรณ์ พอวันที่เจ็ดเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระราชมารดาคือพระนางสิริมหามายาก็ได้เสด็จ เสด็จสวรรคต แล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต หล่อมากมาก หล่อมากเลยชื่อมายาเทพบุตรจำได้ไหมจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ มายาเทพบุตร ซึ่งชาวสวรรค์ ชั้นนี้เนี่ยจะให้ความเคารพ มากเป็นพิเศษเพราะว่า ตอนเป็นมนุษย์เป็นพุทธมารดา ไปไหนก็จะได้รับเกียรติยศตรงนี้อยู่ตลอด หล่อมาก เป็นที่ ชื่นชมของเทพบุตรเทพธิดา ในสวรรค์ชั้นนี้ทีเดียว การเสด็จสวรรคตของพระนางสิริมหามายานี้ ถือว่า เป็นภารกิจ ของผู้ที่ปรารถนามาเป็น พุทธมารดา ในของพระเจ้าทุกๆพระองค์สืบกันมาเลย คือ สร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อน อย่างพุทธมารดาของเราพระองค์นี้เนี่ย ก็สร้างบารมีกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปัทมุตตระพุทธเจ้า แต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ในตอนนั้นแต่ตั้งความปรารถนา จะเป็นพุทธมารดาตั้งแต่ตอนนั้น และก็มาได้รับพุทธพยากรณ์ ตอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่า พระวิปัสสีพุทธเจ้า นี่แล้วก็มาเป็นพุทธมารดา ของ พระสมณโคดมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จภารกิจ ก็ เสด็จกลับสวรรค์เลย ถอดกายไปเลย ผังมันตั้งมาแค่นั้น ว่าปรารถนาจะเป็นพุทธมารดาคือมารดาของผู้จะมาตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ เพื่อแผ่เพื่อบุคคลอื่นด้วย เพราะนั้นใครจะมา ต่อ จากเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้ไม่มีเพื่อการนี้แล้วก็จบกัน ไม่ได้แปลว่าคงจะมีกรรมปาณาติบาตมั้ง มาตัดรอนให้อายุสั้น ไม่ใช่ มีบารมีมากและอายุยืนด้วยถ้าปรารถนาจะอยู่ แต่เสร็จภารกิจแล้ว ก็ เสด็จสวรรคต กำลังบุญที่ยังมีอยู่นั้นก็ยังส่งผลนูน เป็นเทพบุตรสุดหล่อหล่อสุดๆเลย นะจ๊ะชื่อมายาเทพบุตรนี่เราต้องจำ ตอนนี้เอาไว้แล้วเราก็มาถึงตรงนี้ เมื่อวัน เสาร์ ใช่ไหมจ๊ะ เสาร์ นี่หนึ่งสามห้าเจ็ดนี่เรียงกันมาเลย วันเว้นวันวันเว้นวันเนาะ เมื่อพระนางสิริมหามายาสวรรคตแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะ ก็จะต้องทรงหา พระมารดาเลี้ยง ที่จะต้องเลี้ยงดู สืบต่อ ดูแล้วอ๋อก็ได้พระนางประชาบดีโคตมีนี่แหละ ซึ่งเป็นพระกนิษฐภคินีน้องสาวมั้ง ของพระนางสิริมหามายา ไปดูแล้วสืบสาย ตระกูล ไม่อยากเชื้อไอเชื้อสายกระเด็น เหมือน เจ้าชายนันทะแต่งกับ รูปนันทะ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะ พี่กับน้องแต่งกัน แต่งงานกันนะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆก็เกิดมาจากบิดามารดาเดียวกัน แต่กลัว สายโลหิตกระเด็นไปอย่างนี้ ก็ ก็แปลกนะพี่กับน้องแต่งงานกันได้ไงเนาะ อืม แต่เออถ้าได้พี่ได้น้องนี่อีกเรื่อง อันนี้ได้พี่กับน้อง นี่ไง พี่สาวน้องสาวพี่สาวเป็นพุทธมารดา นางสาวคือพระนางประชาบดีโคตมี คือ ในฐานะเป็นน้าเนี่ยเมื่อถูกยก ให้ เป็น มารดาผู้เลี้ยงดูมาเนี่ยมันจะสนิท คือเป็นทั้งหลานเป็นทั้ง อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เลยได้ พระนางประชาบดีโคตมีมาเป็นมเหสีองค์ใหม่ แล้วก็พระเจ้าสุทโธทนะก็ทรงรับสั่งให้คัดสรรสตรี นี่สตรี ทั้งแผ่นดินเลย คัดไปได้สองร้อยสี่สิบคน และ บุรุษผู้ชายเนี่ย ทั้งแคว้นเลยเนี่ยมามาได้หนึ่งร้อยยี่สิบคน คือคงต้องคัด อย่างดีเลยให้มาทำหน้าที่ อภิบาลบำรุง เลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะ เห็นไหมว่า เจ้าชายสิทธัตถะนี่สุขุมารชาติแค่ไหน ประวัติศาสตร์ชัดเจน คือถ้าเอามาเทียบเรียงเรียงกันแล้วนี่นะ ถ้าเรียนเรื่องเปรียบเทียบกันแล้วก็ อืมไปไกลๆเลย ไม่ว่าจะชาติตระกูล รูปสมบัติหรืออะไรเนี่ย นะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ถนัดที่จะไปข่มเหงน้ำใจใคร แต่ขอยืนยันว่าท่าน งามที่สุด สุขุมารชาติที่สุด นี่ เวลาเกิดก็ดูตาม้าตาเรือ ในตระกูลกษัตริย์นี่นะจ๊ะ และเลือกเกิดได้ แต่บางคนเลิกเกิดไม่ได้ บางท่านนี่ประวัติศาสตร์ก็ สูญหายเพิ่งมาโผล่ตอนกลางคนมันก็มี เนี่ยเอาไปไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกนี่นะจ๊ะ ทรง คือเจ้าชายสิทธัตถะอสุโธทนะ คัดสรร นางสนม ที่จะมาดูแลเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ต้องพร้อมเป็นอุดมไปด้วยรูปหกประการ รูปหกประการเนี่ย คือกว่าจะคัดมาทั้งแผ่นดินเนี่ย คือคัดผู้ที่มีลักษณะอย่างนี้ หกประการคือ ไม่สูงนักไม่ปรืดอ่าต้องเงยหน้าคุยกัน ไม่ต่ำนักต้องก้มลองดู ไม่ได้เส้นขึ้น เส้นคอขึ้น ก้มไม่ได้ถ้าเงยยังตึง นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เอาสูงนัก มันก็เงยเมื่อย ก้มอ้าวเส้นขึ้นอีก เพราะนั้นไม่สูงนักไม่ต่ำนักสามไม่อ้วนนักอืมคือได้ส่วนนั่นแหละ ไม่อ้วนเกินไป อ้วนพอดีก็ไม่มี เพราะขึ้นชื่อคำว่าอ้วนแปลว่า อืม หืม ยังเดี๋ยวมีไม่ผอมนักอีก ไม่อ้วนเนี่ยเอาเท่าไหร่เนี่ยเออ
กสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร เอาเท่าไร ไม่อ้วนเอาเท่าไร
เอาเสาต้นหนึ่งเออ เสา ค้ำฟ้ามหารัตนวิหารกดหลังคา ไม่สูงนักไม่ต่ำนักไม่อ้วนนักแล้วก็ไม่ผอมนักมาหยิบปึ๊บ เดินกันเห็นที่โครงบางไม่ใช่ ไม่ดำนัก คงดำพอดีมั้ง ดำเนียนๆไม่ขาวนัก วอกไปเลยก็ไม่ใช่ ให้ทำหน้าที่บำรุงเลี้ยงพระกุมารเป็นอย่างดีคือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย แล้วก็ดูแลสมส่วน แล้วก็บางคนจิตใจงามด้วย จิตใจงาม แล้วก็มีความรอบรู้ที่จะดูแลบำรุงเลี้ยงพระกุมารเป็นอย่างดี มีความจงรักภักดี มีอะไรที่ดีๆอีกหลายอย่างที่คัดมาเลยเนี่ย นอกจากนี้ บรรดาพระปโยลญาติราชวงศ์ ซึ่งในวันไหว้ได้ฟังคำทำนายของอสิตดาบส และกับพราหมณ์ทั้งแปดคนดังกล่าว ในวันขนานนาม ข้าจากร้อยแปดเหลือแปด ว่าคติ ของพระโอรสจะเป็นมีสองทาง ถ้าไม่ออกบวชจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่ทราบละจากคติไปทางไหนก็แล้วแต่ พระประโยรญาติก็ได้นำโอรสของตนจากราชตระกูลตระกูลละหนึ่งองค์เออ ไปถวายให้เป็นพระสหายของพระกุมาร อืม เอางี้ตั้งแต่เราเกิดมามี ใครบ้างที่ หมู่ญาติเนี่ยคัด ลูกมาเป็นพระสหาย โตขึ้นเราหาเองทั้งนั้น ใช่ไหมจ๊ะ อ่า มีแต่หาเองแหละ จนต้องสอนเนี่ยว่าให้คบบัณฑิตอย่าไปคบคนพาล แต่นี่หามาตั้งแต่เล็กๆเลย ราชตระกูลทั้งนั้น ราชสกุลนี่เห็นไหม ตระกูลละหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาถึงไหนดี เดี๋ยวดูเวลานิดหนึ่ง เอ๊ะเราเอาแค่นี้พอ ถวาย เอออันนิดหนึ่ง ต่อมาวันหนึ่ง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้เจ็ดขวบ อืมเรานับมาตั้งแต่เจ็ดวันมาถึงเจ็ดขวบ อืม คือ ผ่านการเวลาแห่งการเลี้ยงดูมา เจริญวัยมีพระสหาย อ๋อไปไหนก็ พระสหายแวดล้อมเป็นบริวาร ดูแลสง่างาม พอเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้เจ็ดขวบ ได้มีพระราชพิธี วัปปมงคลหรือแรกนาขวัญ แรกนาขวัญ พระเจ้าสุโธทนะโปรดให้นำเสด็จพระโอรสไปในพระราชพิธีด้วย เพื่อจะได้ให้เห็น ได้ศึกษาตั้งแต่เจ็ดขวบตั้งแต่ยังเยาว์วัย มาต่อขึ้น ต่อโตขึ้น พระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาก็หวังลึกๆว่าจะได้พระราชา ก็จะได้แรกนาขวัญกันต่อ โดยพระโอรสประทับนั่งอยู่บนพระแท่นใต้ต้นหว้าใหญ่ จัดพระแท่นอย่างดีใต้ต้นหว้า มีใบดกล่มคลึ้ม ลูกดก นี่ถ้าเป็นเราเราก็คงไม่นั่งใต้ต้น เราคงจะปีนไปอยู่บนต้น มันไปเก็บไอ้ลูกหว้านะ อืม ใครว่ามันสำคัญนะสำคัญลูกหว้า มันอร่อยอืมคนอื่นว่าไม่สำคัญ ไม่อร่อยแต่ถ้าลูกว่าอร่อยนี่จัดพระแท่นใต้ต้นหว้าใหญ่ แล้วก็ รับสั่งให้พระพี่เลี้ยงคอยดูแลให้ดี แต่พอพระเจ้าสุโธทนะเสด็จจากไปไม่นานดูพระพี่เลี้ยง ปีหนึ่งเนี่ยแรกนาขวัญมีครั้งเดียว แล้วก็เป็นพิธีที่อลังการล้านแปด แต่นั้นพระพี่เลี้ยงก็อยากไปดูพระราชพิธีบ้างเลย ไอ้ความอยากก็พาตัวไป ไปดูก็ปล่อยให้เจ้าชายสิทธัตถะทรงประทับนั่งอยู่เพียงลำพัง ประทับนั่งอย่างโดดเด่น แต่ว่าไม่โดดเดี่ยว นี่และก็ไม่เดียวดาย แต่ว่า เด่นจนได้ดีแหละ ได้ดียังไงแต่โปรดติดตามวันพรุ่งนี้เลย นี่ ว่าท่านนั่งตามลำพังแล้วอะไรเกิดขึ้นเออมีคนไปเก็บลูกหว้าให้เลยเออลูกหว้าหล่นมาข้างหน้าเออออกมาปุ๊บใสเป็นเพชรเลยงั้นเอออันนี้น่าศึกษาทีเดียว นี่โอ้โหโปรดติดตามตอนต่อไปก็อีตาทองต่ออย่างอย่างนั้นเลยนะ
සාදු සාදු සාදු.
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස.
අරහතෝ
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස. පාරමිතා බල පූරිත පූජිත බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
වෙසක් පොහෝ දින දිනූසේක ලොව වෙසක් පොහෝ දින දිනූසේක ලොව බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
පාරමිතා බල පූරිත පූජිත බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
වෙසක් පොහෝ දින දිනූසේක ලොව බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
සැනසෙමු පුදදී මුනිසි පාදේ පිහිනමු පිහිනමු බුදු ගුණ මූදේ. සනසා මුළු ලොව නිවන් ලබා දී.
පුණ්‍ය මහෝදධි ශාන්ත සමාධියේ.
අනරාමර මුළු ලෝක සිවංකර බුද්ධ දිවාකර යානෝ. මාර පරාජය කළ මුනිඳුන්ගේ කරුණා සීතල මෙත්සාරා ගලා බසී තුන් ලෝතලයේ දුක් ගිමන් නිවා අමසෙත සාදා.
බුදු රැස් කැටි වී නැගියා ලෝකේ පිසයයි දුක අඳුරු මුළු තුන් ලෝකේ. පාරමිතා බල පූරිත පූජිත බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
වෙසක් පොහෝ දින දිනූසේක ලොව
බුද්ධ දිවාකර යානෝ.
ไอ้แรกนาขวัญนี่ก็ทำไงกันมั่งเนาะ ทำไงมั่งลูกแรกนาขวัญเนี่ย อืม
แรกนาขวัญถ้า ที่ต่างจังหวัด อย่างทางอีสานบ้านกระผมนะครับ ก็จะมี กำหนดของตัวเองครับในการแรกคือ ไถนาร่องแรกแล้วก็ เป็น เป็นไร่แรกนะครับ แล้วก็มีการบูชา เรียกว่าพระแม่ธรณีครับผม พระแม่โพธิ์ศพด้วยประจำนาของแต่ละคน ส่วนพระราชพิธี ไม่ทราบรายละเอียดครับ
แล้วเป็นเป็นพิธีของพราหมณ์ใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ครับผมเป็นพิธีของพราหมณ์มาตั้งแต่โบราณครับ
ซึ่งแข็งแรงมากนะ
ครับ
แล้วแล้วมีการ เสี่ยงอะไร ด้วยเปล่าจ๊ะ
ในสมัยพุทธกาลไม่มีครับก็เพียงแค่เป็นการไถไปไถมาธรรมดาครับให้ถือว่าถ้าพระราชาเป็นผู้เริ่มต้นในการไถจากนั้น
อืม
พระสงฆ์นิกรถึงจะเริ่มมีการไถหวานกันครับ
อ๋อเห็นไหมนี่นี่ไหม อืม ลูกใครวะเนี่ย อืม ถ้าตอบผิดลูกคนอื่นนะ ก็แปลว่าพระราชาจะไถก่อน นี่ในสมัยพุทธกาลนะจ๊ะ แล้วก็เกษตรกรจึง ซึ่งเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์จึงจะ ไถที่หลังถือเป็นเหมือนเป็นปฐมฤกษ์ ตัดริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะอย่างนั้นนะ คงเป็นการให้กำลังใจกับพระสงฆ์นิกรของในสมัยพุทธกาลเนี่ย ว่าข้าวกล้าในนาจะเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นวิธีพราหมณ์ที่จะ สร้างขวัญและกำลังใจให้เกษตรกรซึ่งเป็นพระสงฆ์นิกร ของพระองค์ในยุคนั้นนั่นเนาะคงไม่มีการเสี่ยง เสี่ยงทายอะไรมั้ง ในยุคนั้นนะ ไม่มีใช่ไหมลูกไม่มีเนาะ
ไม่มีการเสี่ยงทายครับผม
ไม่มีการเสี่ยงทาย เสี่ยงทายนี่น่าจะมีนะมาในภายหลัง อืมคือคิดไม่ออกหรือไง ไม่ทราบนะอันนี้อันนี้สันนิษฐานใครมีข้อมูลแท้ๆก็ช่วยส่งมาด้วย ถ้าใช้สันนิษฐานวิทยามันก็คิดไปเรื่อยเบื่อยเยอะแยะ เอาว่าแรกนาขวัญเนี่ยพระราชาในยุคสมัยพุทธกาลเจ้าชาย อาจารย์พระเจ้าสุโธทนะท่านจะไถก่อน แล้วพระสงฆ์นิกรก็ไถตามหลัง ดีจังเลย และส่วนการให้แต่งงานกันเองเนี่ยในราช สกุลนี่ อันนี้ก็เป็นความ เข้มแข็งของประเพณีของพราหมณ์เลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
ใช่ครับผม
พราหมณ์แต่งกับคนอื่นไม่ได้พราหมณ์เป็นผู้กำหนด เกี่ยวกับเรื่องอันนี้ทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษากัน